ซื้อหมูไว้แล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
แม่น
พอตู้ก้อนซื้อหมูไว้แล้วบ่เด่น
แม่น
ซื้อหมูแล้ว
ซื้อหมูไว้เห็นอะไรอะน่ะ
แม่น เอาจะคอตอแรงเลย
สิขอเมียตอนแรงคือว่าไปวานนี้
แม่น อันนี้บ่แอนก็ยังงงอยู่ได้
เราเว้าจริงจังแบบทันสมัยเราเว้า
เว้า
เอา
สมมันเว้าอยู่
เอาคือเอา
สมละเว้าอีหลีบ่จังอันนี้ฮะ
แม่นเราว่า
เราบ่เกินสามมื้อเราอะ
แม่น
เราพัดอ่ะ
เออ
ป๊าดเติดพอเฒ่าก้อนเสียเอาเมียแล้วบาทนี่
บ่เกินสามมื้อเลย แสดงว่าเราเว้านี่บ่คุยอีหลีบ่จักอันนี้
มื้อน่ะพอเฒ่าพายเป็นยินดีเป็นได้นี่
แม่น
นะ
จังว่าเด้อนี่ก็ได้
เออ
ไปว่าพอตัวไป
นะ จักแล้ว
อันนี้
ไปยินดีกับเพิ่น
โอ
แม่น้แม่น
สิโธ่มื้อนี้บุกมาฮอดเฮือนสาวพรพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพลาดโอกาสอย่างใหญ่หลวง
บ่มีบ่มี
พอเฒ่า
มาบ่พอ
พลาดโอกาสเนาะพอเฒ่าบัดนี้
โอเคครับรถก่อนเด้อ
พลาดพลาดแล้ว
คิดว่าสิเห็น
อ่า
เคยมาบ่พ่อเฒ่า
ฮะ
เคยมาอยู่บ่
<laughs> บ่ได้มานั่นนี่ยังเถื่อแล้วก็มาแล้วแทนเนี่ยเนาะ
แต่ว่าบ้านนี่นี่เคยเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
คนบ้านแม่บ่เคยนะ
โอ้บ้านแม่พ่อเฒ่าอยู่นี้
เอ้า
เออคนนี้ก็บ่จัก้บอก
โอ
บ่ข่อยบ่รู้จักเจ้า
เฮ้ย
พ่อเฒ่าพายเจ้าจักบ่
นี่
ข่อยก็ลงเจ้าคือกันนั่นแหละข่อยก็จนเฒ่าปานนี้เลยจนแขวบ่มีเลย
อืม
อย่าเว้า
เจ้าชื่อจังไดนี่
ลง
แม่แววแม่เฒ่าแวว
แม่เฒ่าแวว
เฒ่าแหวว
ฮู้จักบ่พ่อเฒ่าพาย
บ่จัก
หาหลานแม่ทะลิวจะไปบ่จักนะสนะ
อ่า
บ่จักต้องไปทะเล
ห่านก็หลานเราเขาก็เป็น
อันนี้
อ่าหลานแม่เฒ่าหลิวว่ะ
หลานของเรา
เจอ รุ่นใหญ่เดือดใช่ประตูพายแล้ว
เออเตียน
เออ
เออหยอกว่าหัวกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่หยอกก็บ่ได้หัวเนาะ
โดยเพิ่นไปแต่เฮิงแล้วบ่แม่
ไปแต่หึงยังบ่ได้มาง่ายดอกพูไปดงใหญ่หมู่ได้
ไปไกลเนาะ
ทางคำหนักทางคลอง
พูดแล้ว
ทางนาตะวันพูน
จะนอนกับ โอ้
บ่ได้มันสิไป
ข้ามลงมานะ
โอ้
นำบ่นี้ได้ทางนาตะวันพูน
จะแล้วไปหันเลยแหวเอิ้นหาแถวนะ
โอ้ยคนอยู่ในดงเนาะ
แม่นบ่เห็นบ่เห็น
ดงก็ได้ใช้ดงก็เป็นแปลนหนึ่ง
ดงนะจะเขาสิไปดอนไหนเฮาก็บ่ฮู้
ดีบ่ดีก็ ในใช้มันก็จะเบิดแบบเลาะถ้าไปนั่นแล้วมันบ่ได้มีดงหนึ่ง
ว่าสิมาอันเฮ็ดเส้นประตูก้อนเนาะ
<laughs> เออ
ประตูก้อนได้มามื้อน่ะ
เออ
ก็มาหาผู้สาวเพิ่นว่า
มาเละนี่เนาะ
เออ
บ่อยู่ซ้ำ
หาบ่พ้อเพิ่นผู้อื่น
ทางเช้าเมื่อยเนาะบ่เฒ่าเนาะ
อืม
แว่ก็ได้ อืมจ้ะ
บ่ฮู้จักเนาะอยู่บ้านนี่ฮู้จัก
แต่ข้าวยัง หุ้ยแต่ข้าวยังหนุ่มเขาก็จื้อจื้อเฒ่าสิเขาก็บ่ได้จื้อเลย แต่ข้าวหนุ่มก็ไปจับอึ่งจับอิ่งอยู่โคกที่บ่จื้อจังได๋ซะน้าพายน้าขยแบนเพิ่นว่า
เออแม่น
ก็จื้อเลยเฮ้ย
คนในบ้านนี่พ่อเฒ่าพายฮู้จักนี่มีไผแน่เว้าเว้าสู่เราฟัง
ป้าตัวก็คนนี่เจ้าก็จักบ่แล้วคู่นี่ก็ได้
เราเราก็ลายเราก็จื้อมาแล้วนี่เราก็จื้อ
เออ
อืม
คุ้มพลมันก็คุ้มเนื้อมันก็ได้ละบ้านแม่เนาะ
อืม
ห้องเขามานี่แล้วก็ห้องพักผู้คนได้อยู่นี่
นี่คุณเขาอีโพนอีเพนให้นั่นทันเขาอีโพนเข้าไปหน้าเราอ่ะ
เอาไว้
อ๋อรู้จัก
เราจื้อเด้
ชื่อมั้ย
อ้าวก็แล้วเขาอีปองอีแปรมันก็ลืมกันเนาะก็แม่น
อืมเขาอีปองอีโพนลูกชาวกัน
จังว่าพวนที่แจกเข้านะก็ลูก แล้วก็ กว้าง กว้างมันทิศไผทิศ ทิศอีปองบ่
มากว้างนะ
กว้างนะ
มากว้างปีลูกปีเจ้าก็ได้
หูจักอยู่ว่าอัน
มากว้าง
มันจะว่ามันทิศ อีปองบ่ผู้ที่สอง
อีปองเอออีปองมันใช่มีแต่อีปองอีโพนนี่ ลูกอีปองก็ได้
บ่ได้ว่าว่าลูกนะฮะบ่ได้ว่าว่าลูกว่าอัน
อืม
บักอันตายเนี่ยเป็นลูกบ่บักอันตายสิแจกเข้ามืออื่นนี่นะ
เออฮู้ฮู้ฮู้เออฮู้จักฮู้จัก
กว้างน่ะไปเอาเมียอยู่แก้งกอกทิศเฮือนแม่เฒ่าจอมนี่ แลอันบักอันตายนี่นั่นไอ้น้องเราเลี้ยงมันบ่ได้เลี้ยง ยังบอกบักอันตายในบ้านที่แจกเข้ามืออื่นนี่ แล้วเขาออกอยู่หอมมาลา ตะกี้ว่าผู้อื่นได้ยินแต่อีโลว่าโอ้ยกับพี่น้องเขานี่แล้ว อีโล
นั่นแหละเขาอีเกียนเขาอีปองเขาปะอ้อง
เออ อันนั้นแหละจังวะ
เขาอีวันตามันก็แม่นแหละ
อาพัวแล้วบ่ชาววันตา
มันไปสิเอาผู้ใด
รุ่นเดียวว่าบ่เฒ่า
<laughs> เรียบเดียวหั่นละเนาะ
โอ้ ยพาพ่อเฒ่ามานี่นี่อยู่บ้าน
อยู่ผู้เดียว
มาลุ
บ้านเกิดเกิดอยู่บ้านนี่บ่พ่อเฒ่า
มาก็ได้เห็นแล้วเนาะชาววันตาแล้ว
อืม
เกิดอยู่บ้านนี่บ่พ่อเฒ่าพายนี่
เออ บ่ได้เกิดตรงไหน
เกิดอยู่หนองไฮเนาะ
บ้านในบ้านแม่เนี่ย
บ้านแม่ซื่อๆ
บ้านแม่แม่ละเมินพนองไห้
อืม อืม
เออ
มาอยู่บ้านนี้เลยเป็นไดเด้เนาะ
<laughs>
มาอยู่บ้านกกบ้านเขา
บ้านกกบ้านเขา
เออ <laughs>
บ้านนี่เพิ่นมีแต่เฮ็ดอันพลอยนี่หลายเนาะ
บ่เว้าแหละ
คอยอันนี้แหละคอยตาย
จักเขาก็เอาได้ใช้กับตาลก็บ่เบิดจักเทื่อ
เฮ็ดเฮ็ดช่งบ่นี่นะ
เอามาเอาน้ำเวียดเอาไม่ใช่เวียดเอามาให้
เอาเวียดมาส่งเฮ็ดส่งหมดพุ่นแหละ
เวียดผู้มันสั่งเอามาแต่ปักเซปักเนี่ย
โอ
กันตาลนี่บ่
้
เออกราบกราบกราบ
กับตาลนี่
แถวเฮานี่มันเบิดแล้วกาบมัน
แล้วบัดนี้เฮ็ดส่งให้เวียดนี่ราคาเท่าไหร่แพงบ่
แต่
บ่จักแล้วของมันเนาะเอ็นมันแต่สิบ่แพงปานใดล่ะ
แต่เฮาขายตะกี้ลายไปแล้วก็
บ่จักน้ำเขาพวกก็บ่เคยเห็นเขาได้
เออว่าคันละสิบละเช้าบ่ได้มันมันได้ มันมันได้อันคอยเป็นตาล
หูจักเอาอันนี้มาเฮ็ดใช้ประโยชน์เนาะ
ว่าโตไปเบิ่งได้กว่า
ได้ประโยชน์ได้เฉย
สิไปเบิ่งอยู่จักหน่อยก่อน
ควรแกนจักทุบมันก็มีฮะ ไม่ยอ
ปั่นเอามันไว้นะคะบุกบุกปั่น
เออมันไวเด้
ไว้
เออ ตัวนั้นเฮือนไปจ้ะเฮือนจับ
เพื่อนรัดเพื่อนลูกชายตัวนี้กับเพื่อนลูกไผ่
เออ
ตัวนี้ก็นี่พี่เพื่อนขวดตัวนี้
เออ
ป้ามักแววอยู่ในเฮือนกงเฮือนเข้า
เออเออ
แล้วเฮ็ดบ่เกิดบ่ในกล่องนี่แม่เฒ่า
ยังว่ายังบ่เห็นออกได้ว่าหันออก
กินได้บ่
นี่
เฮ็ดหยังน่ะ
เฮ็ดตานเฮ้ยเอิ้นมาเฮ็ดตานแล้วมันออกในขี้จาน
เฮ็ด เออ
กินเป็นเนาะ
แซ่บได้
เป็นเออ
เออ
เห็ดตาล
เฮ็ดละโงก ดำดำอมพุ่มคือเฮ็ดเพืองนั่นแหละ
เออ
อืม เห็ดเพื่อนเคยกินบ่เคยกิน
แต่เฮ็ดตาลนี่บ่เคยเนาะ
ตัวตัวตัวกวงเนาะ มาแต่เช้าผมบ่มาแล้วบ่
จักคนลูกสาวพร
สองชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
อืม
เออ
สายหนึ่ง
ใหญ่เป็นบ้าประชาบ่แล้วบ่
โอ้มันอยู่ในกรุงเทพฝั่งหนึ่ง
เออ
ทางหนึ่ง
ผู้ชายนี่อยู่กรุงเทพบ่
อืม
ผู้หญิงนี่อยู่นำแม่
อยู่นำแม่
สิบแปดปีได้แล้วอ่ะ
ผู้นี้ก็ได้
แม่นนั่นนะ
แม่น
ใช้เอาลงมาเบิ่งดีกว่าเนาะ
เอาผู้หญิงก็มันปากอยู่นำกินนี่
ฝากอยู่
เอ้ยลงมานะบ่เฒ่า
นั่ง
ไอ้
ลงมาให้เบิ่งแน่
อีไอ้ ไอ้เอ้ย ลงมาพี่ไอ้มาเด้อ
เออนี่นี่
กูมานั่งเป็นหมู่แล้วมาเด้อนาง
เออมามาพ่อแม่กับพ่อลูก
แม่น
น้องเพิ่นเข้าโรงเรียนไหน
ยังเข้าเรียนอยู่
แม่น
เข้า
เข้าโรงเรียนมมมปลายบ่
เออ
ถ้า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 ถามน้องเพิ่นเบิ่ง ว่าเรียนอยู่ห้องใด
มัน พ่อน่ะไปเอาเมียทางไหนเนี่ยนะ
อาโอ้ย
ไม่จัก
ทางปักเซผมทาง
โอ้
ก็เพิ่นบ่ได้อยู่นำเนาะ
อ้าวไม่ได้อยู่นะ
เขาปะเขาเลย
ปากกันแต่หึงเนาะ
ปะกันเป็น
เออแต่ยังน้อย
อันนี้ยังไงเนาะ อยู่เพื่อนหลังคนพี่น้องแนวไหลนี้คือว่าอะไร
ๆอืมห่วง
ก็ก็มาอยู่นี่บัดนี้เนาะ
ชีวิตอยู่หันหัวโคนมาก่อนยังไง
อืม
มันใหญ่มาคอยอยู่ตรงตัวเองนี่
เออเอา
เก็บไว้ก็ว่าแม่นนะ
ธรรมดานะ
เก็บไว้ คนจากคน
อืม
แม่นแม่นแม่นแม่เฒ่าเอ้ย
มันสิเมื่อบ้านก็จักบ่จักทางเมืองบ่ทางเมือง
คันที่เมื่อบ้านก็มาจากทางเมืองทางมา
บ่จักดอกจำ
อืมใหญ่เป็นสาวแล้วเด้
พวก
แม่น
พวกพม่าพวกอันเขมรนี่เขาได้ออกจากประเทศ
เว้าลาวเป็นบ่นี่
ก็เป็นนั่นเลย
เราใหญ่อยู่ลาวเนาะ
ว่าลาวแล้วมันเกิดอยู่ลาวประเทศลาว
ฮะ
ไปเก็บก้อนไป ก่อนเอาเมียเลยนะ
ฮะ ใคร
อยู่ไส
อยู่บ้านเมียไปแล้ว
โอ้
ถ้าแขกผู้ บัดเด้อ
บ่นะบุคคลในของไทย
งาน
อ๋อถามพ่อหนังเมียแล้ว
พูดได้แหละ
อืม
อยู่คอมันแรงอยู่แล้ว
<laughs> โอ
เจ้าจะขึ้นไปวันนี้นะ
้
มาพรไปแล้ว
โอ้
เปิดเด้อ
อื้อหือ
พาไปนี่
ไปบ่
สิกล้าไปนะ
ทางไปบ่
หืม
ไป
เอ้า บ้านทำมันสิไกล บ้านได้แท้
อืมลูกสาวพร
แล้วบ้านนาสอบบ้านมณีลาด
น้าสอบบ่
มันนี่ล่ะ
ฮะ
บ้านนาสอบบ้านมณีลาด
น้าสอบบ่อยู่
นะ
ภาคเองเฮ็ดไปน้อยเดียวน้าสอบ
แกงเห็ดนี่
เป็นแม่มันก็อยู่พระมันก็ขึ้นเมืองเข้าไปแล้วจ้ะ
แถวบ้านมณีลาดเด้
มันนี่ล่ะมันก็อยู่กกขัว
ตัวครัวโลก
บ่ไกลบ่ไกลบ่ไกล
อืม
บ่ชงสิไก่นี่นี่
ว้าว บัดพวกพเวียงจันทน์โทรมาบอกว่าห้ามรถห้ามลางแม่น
ลัดไปได้บ่เฒ่า
ลัด
เพิ่นไปทางอัน อันโนนยางลัดไปทาง
แม่นนู่นยากน่ะมันทางยาก
มันลัดชะดงหมักไผ่ทางนั้นน่ะ
อ๋อ
แม่จะไปหาเฮ็ดปวกบ่ล่ะ โอ้ไปแต่เช้าผมบ่
เห็นเอฟ ซี น่ะโทรก็บ่ได้เขาบ่เปิดเครื่องเนาะ
แหละ เออ เฮ็ดไปก่อนก็ได้
เออนี่มาทักออกมาแล้วเอาเด้อ
อืม
ตะกี้ว่าสิเอาเมียบ้านดงว่ะเพิ่นเว้ามื้อน่ะ
จักปีแล้วผู้สาวนี่ สิบหก
สิบหกปี
เป็นสาวได้นี่
โอ้โหก็นึกว่าสิบแปด นี่
เจ้าสงสัยบ่
นี่แม่ใกล้จะว่าสิบแปดแล้วฮะ
สงสัยชื่อๆบ่
สงสัย
อืม
สงสัยว่าสิบแปด นี่แม่แล้วว่า
พอเท่าได้
เฮียนห้องไหนน้องล่ะ
มหก
เฮียนมหกได้ไหนนี่
อืม
ว่าปีหน้าก็จบแล้วมเจ็ด
แม่น
อ๋อเฮียนเก่งอีหลีอายุสิบหกปี
เรียนเก่งอะไร อ๋อ มื้อนี้บ่ได้ข่าวบ่มื้อนี้
บ่ได้ไป
เป็นไหนอยู่บ่ได้ไป
เรียนหัวเลยบ่ได้ไป
เฮียนเฮียนอยู่ไสน่ะ
ลุงของ
น้องก็ลอง
ก็ลองเบิ่นแหละ
อ๋อ อยู่ห่านี่ ครูมเจ็ดบ่
อืม ข่าวด่วนได้นี่ ไปได้ตู้ ฮะ ได้ข่าวยัง
ได้ข่าวว่าตู้ก้อนนะเอาเมีย
จักปีเมียเพิ่นน่ะสาวแล้วบ่
แม่ห้างลูกหนึ่ง
จักปีลูกเพิ่นน่ะเมียเพิ่นน่ะ
เมียเพิ่นหาอันนี้ก็บ่แม่นก็ยังบ่แน่ใจก็ได้ยินแต่
เอ้า
อ๋อถามถามถาม
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
อ่าสบายดี
ถามก่อน
ผู้ใดเอ็น ได้ยินข่าวเมื่อกี้นี่นะ
เบาอันได้ยินข่าวว่าตู้ก้อนไปเอาเมียมื้อนี้
ผู้ใดส่งข่าวกี้นี่
บ่พร
โอ้ ขอพรส่งข่าว
เดี๋ยวมาพังนำกันเนาะพี่น้องนี่
เอ้า
อยู่คิวซีโน
ตัวนี้บ่แม่นเนาะ
มาไวๆได้บ่เพราะว่า รถก็สิออกเลยได้นี่
เร่งจำ
อยู่ในคิวซีโนนี่ เฮาก็แล่นมาไวๆหนึ่งสิไปก็บ่ลาวพาเพลิน
ทางทีมงานส่งมาเนาะพี่น้อง
โอ
ขี่รถ้จักรนี่แหละเพราะมันลุยขี้ตอกขี้ตมได้ไปหนึ่งสินอนค้างคืนนี่ ผิดห้องไปนอนดักเอาอยู่พุ่นเลยเดี๋ยวนี้นะ ไกลแล้วแถวๆอัน หัว เซบังไพนั่นแหละแถวๆนั่นแหละบ้านนาโซนาซอยน่ะนะ
บรรณช่อย
บ้านมณีเลาะมณีราชแถวๆนั่นแหละ
โอ้โอ้มณีราช
ไปเด้ออยากได้วิวบ่ วิวหลักหมื่นได้แบบนี้นะ เราเมียเนาะ ในห้างลูกหนึ่ง
ไปบ่
เนาะพี่น้อง
อยู่คิวเซโน
โอ้ตู้ก้อนจะเอาเมียอะไรพี่น้องเอ้ย
ขอตู้ก่อนเที่ยวเมีย
ว้าต่อ
แม่น
อ๋อเราต้องไปทำข้าวด่วนได้แบบนี้
ไว้ทันใจแห้งเลยนะพี่
ไปทำข่าวด่วน โหดเทพตุกรนี่
เฮ็ดแต่ไหนบ้าน
โหดแห้งเลย
ไปได้เอาระบบอันนี้ฮะ
ตอนนี้กำลังเตรียมหมูไว้
ฮะ
เตรียมหมู
เตรียมหมูคอตะแลงเลยนี่หรือจะเอามาเลย
ว้าต่อ
เชื่อมานำ
มืออื่นเลยเสียมาเลย
แม่เมื่ออื่นเลยจะเอามาเลยนี่
อ่าต่อ
ไปคืนเดียวเอาเมียเลยอ๋อโหดแห้งเลย
เก่งเลยเนาะ
อื
สุดยอดเลย
ม
ในทีมงานทำไปบ่
อืม
ไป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 
ไปนอนคืนได้กันไปนะ
มันไก่ปะ
เอ้า ขัวเซ
มันบอกไก่นะ
เดี๋ยวนี้มันก็สามโมงอะเนาะ
แม่น
ไปฮอดพอดีค่ำ
เออ
อืม
เฮ็ดจั่งใดมื้อนี้เนาะ
อยากได้อยากไปอยู่เด้
แม่นอยากไปอยู่
อืม
แต่ว่าอันสิเป็นตาไปบ่
แต่ว่าพังเบิ่งมื้ออื่นบ่
อืด และอืดแล่นขึ้นแต่เช้าท่าน
มื้ออื่นสิได้ขึ้นแต่เช้าถ้าว่านั่นนะเด้อว่าแอน
โอเคโอเค
เจ้าสิได้ไปบ่
คันว่ายามเช้าเราสิได้ไปอยู่
ไปพร้อมกันเดี๋ยวขอยแล่นออกไปหาเจ้ามื้ออื่น
คันว่าตอนนี้ฮะ คือสิบ่ได้ไปดอกมื้อนี้นะ
มันค่ำเนาะ
มันค่ำแล้ว
อืม
ด้วยความที่เฮาแล่นรถกลางค่ำกลางคืนมันอันตราย
โอเคโอเค
อันตรายระมัดระวัง
อ่า ไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเพื่อแล่นกลับออกไปแต่พี่
อืม
อื
เอ
ม
ข่าวเด็ดหลีได้นี่
า เดือดโคตรๆแฮงอีเด็ดอีหลีนี่
เด็ดขนาด ตู่ก้อนจะเอาเมียแล้ว
ไปหาสาวคืนเดียว
ไปนะเอารถ
ไปแล้วเอาเลย
ปาตะ
เพราะว่าสาวนี่เพิ่นโทรแต่พี่เด้ คนที่เพิ่นผู้สาวโทรหาเพิ่นนั่นแล้ว
เอาเอาเอาหน่อยเนาะพี่น้องเลย
ปัดเดี๋ยวเฮ็ดอะไรฉันนี่เราคือแรงแท้
เสน่ห์สุดยอดเลยบ่แอนยังยอม
เรามีของบ่
ตัวนี้ก็ยังบ่จัก
ไปเห็นลูกสาวไปงามเลยจีบเอารถแบบนี้
แม่นมันเอาเลย
นะ
คารวะบ่เจ้า
แม่นยอมบ่แอนยังยอมเลยนี่
ปะเอาใหม่เลยปะ
<laughs>
ตะ
เอาไปแล้ว
ยังบ่ทันปะและยังบ่ทันแล้วกันนี่
อ่าเฮ็ดให้เขาสิบ่ใหม่แล้วบาด
เฮ็ดได้บ่ใหม่นี่
ตัวนี้ก็ยังบ่จัก
เออ
บ่ฮู้ว่าเราสิเขาสิใหม่แล้วหรือบ่ใหม่
เมียกลับมาญาติทางนั้นกลับมาใหม่เฮ็ดเป็นใดบัดนี้
จักตัวนี้ก็ได้ไปไปบอกข่าวดีทางพ่อสาวพายไป
เอาประตูเนาะ
ว่า
มามา
อันนั้นเอาเมียอะไรเนาะ
มาแจ้งแล้วเนี่ยจ้ะนะ
มาแจ้ง
เสี่ยวแล้วได้หะเนาะ
เป็นโทษเฮ็ดได้แล้วจะเป็นเราอะเป็นแล้วลูกเขามาอยู่เจ้า จะเขาเสียจะเข้าไป อืม เขาให้เมื่อนำเจ้าอย่าเห็นเมียเจ้าเมื่อนำเมื่อนอนถ่าอยู่นะฮะ
พอเท่าก้อนเอ้ยพอพอเท่าไพ่เสียเท่าก้อนเสียเมียได้เขา
เราอัน
เออเออเอาก็
ชงวานะ
โอ้ยเอามาเรา
เอา
ยินดีนำเล่าอยู่บ่
เอาเรายากบอกอยู่นี่บอกเถ่าเจ้าจะเป็นบ้านะมันยิง
เออ ยินดีก็ยินดีอยู่เขาจะหมักกันแล้วก็
กับหมู่กับคู่ยินดีกับหมู่คู่บ่
เออเออแล้ว
เตรียมหมูไว้พ่อเฒ่า
เต็มมือไว้
สิขอมื้อแลงนี่
คนว่าได้
มื้ออื่นน่ะสิเอามาวะ
คันออกมาแล้วมื้ออื่นเราไปผูกแขนได้เฮานะ
โห ว่ามือมันก็มันมันก็ว่ากับกูเอาเมียกันเดี๋ยวกูฮอดมึงอีกละ
เอาสิได้พาพ่อเฒ่าพาไปหาไปงานแต่งอีกแล้วงานแต่งพ่อเฒ่าก้อน
พยาแล้วตอนแรงตอนตั้งของบุญได้เช่าแล้วก็แล้วดอก
เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
อืม
พาเบิ่งตอนจะช่วยมื้ออื่นเนาะ
อืม
ถ้าว่านั่นกะถ้าว่าเพิ่นลงมา
มื้ออื่นบ่อันตั้งกองบุญ
อืมมืออื่น
เฮ็ดบุญนำลูกนำหลาน
เออมืออื่น
อืมน่าบ่เชื่อ
แต่ว่าแล้วถามว่า
ข่าวสดๆร้อนๆ
เขามันก็สิบ่แพ้บ่ไอ้น้องนะมันนี่เขาอีโพนอีเพนเขาอีกองเนาะ
เมียเขาบ่ฮอดนี่
อืมพี่ลึกพี่ลืมอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเนาะน่ากลัวอีหลีได้ซุมื้อนี่
เอ้ยน้องเมื่อเขต
ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะเบาลีกามาหาบ่เฒ่าพายแล้วก็พอดีได้ยินข่าวทุกก้อนเลยทุกก้อนเดี๋ยวนี้แล้วก็ ลดละเลิกเรื่องอบายมุขหลายเติบแล้วกับตูพายก็เลยบ่ได้อันนั้นพี่น้องเนาะแต่ก่อนนี่อู้เราเว้าเรื่องสี่เรื่องเชิงโพดก็เลยบ่ได้นำเสนอไปหลายๆแต่ตอนนี้เราก็เริ่มหยุดลงมาเนาะก็มันก็บ่ค่อยผิดหยังถ้าเราเอาเมียก็ยินดีนำเราเนาะพี่น้องเนาะ เอฟทางอันทางด้านเขาบอกพรว่า เพิ่นสิขึ้น ถ่ายทำเอามื้อแลงว่าซั่นซะกันไปนอนคืนก็ อันนั้นแน่พี่น้องเนาะ
ฟังเบิ่งพี่น้อง
ป๊าดตึกๆเอาโอเคพี่น้องเนาะบาดนี้เดี๋ยวสิรีวิวคร่าวๆจะเตือนชาติ
ก้อน ที่พอแพทย์
นี่
อาจจะบ่ได้ไปบางเทื่อเนาะ
นี่พี่น้องเนาะ
ที่สิแล่นขึ้นแต่เช้าแต่เลิก สิแล่นขึ้นไปหาทางด้านตัวก้อนพี่น้องเอ้ย
ผู้นั่นได้เสียขาดขาพงทุกเฮ็ดหนัก
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เท่า
ฮะ
ทั้งอันทิดทองโทรมาหาบ่เห็นแหล้ว
อ๋อ
ว่าพอตู้ก้อนนะที่เอาเมียแล้ว
<laughs> ดีดีดีให้มันเอามันนั่นได้เนาะ
คือเพิ่นไปไปวานนี่บ่พ่อเฒ่าหรือไป
ไปวานนี่ไปวานนี่หลังจากเลิกจากมาแล้วก็ไป
อ๋อ
เอาบ้านใดในบัด
คนทางครัวเซบังไพพู้
เอาไก่เด้
เอาไกลได้บ่นี่
ไอ้กระยาดอกมันก็เมื่อบ้านมันเองมัน
อายุอายุเท่าไหร่นะ
อายุประมาณอ่า
ชาวป่ายบ่
ยี่สิบกว่าปีนี่แหละ
ชาวสองบ่
แม่น
ว่า
หมังนาวค่อยออกเงียกเงียกเลยนะค่อยงึด
<laughs>
เพิ่นไปเมื่อวานนี่
ไปเงือดอหลีได้
เออ
เพิ่นก็ได้โทรมาบอกพ่อเฒ่าบ่
ชาวสองปี
บ่ผมไม่ได้เอาเบอร์มันกันเนาะ
เอาบ่เห็นเป็น้
โอ ยเอากระยาแล้วเถอะ
แม่ห้างบ่หรือว่าเป็นผู้สาวชดนี่
ผู้สาว
ผู้สาวเลย
อ๋อ
<laughs>
บ่ไปเว้านี่ไหนนะ
อันนี้บ่เอ็นก็ยังบ่ฮู้
ตายนครลมนั่นเลยสินะตายนครลม
อ๋อคืนเดียวนะแม่เฒ่า
ว่าม่วนว่าดี
โอ
ตาย้น้ำเงินมายิงค่ะ
แม่นบ่
อ๋อ
เออตายน้ำเงิน
แม่ยิงอะตายน้ำเงินตาย
ยันถือของ
ยิงตายน้ำเงินนี่ไอ้กับมีนี่
น้ำคารม เออ
อา
ทำสิให้ดิชบแต่
เออ
อา
เจ้านี่นะ
อา
โหด
จังแล้วมันถือของ
มันก็ตายน้ำแล้วเด็กน้อยตายน้ำผู้เฒ่า
มันถือของดีมันบ่จักแล้ว
ปาเตอะ
ถือค่าลมพอตู้ก้อนบ่จัก
<laughs> เออถือคารม
โอ้ยช่องล่องมึงโนดมันอยู่ได้จากน้ำชอบมึงโนด
เออ
พ่อบุเสือไม่ใหญ่
เออ
ก็เอาเด็กน้อยขนาดนี้มันอยู่น้ำใจจากน้ำ
บ่อัน
มันเราได้ลายน้ำเนาะ
เมียละคนเมื่อกี้นี่ก็ อายุสิบห้าได้ที่ปบเมื่อน่ะ
เอ อนั่นแหละมันจะมาทุ่มเทเอาเงินเจ้าจะมาขมือต่อไป
อื
เจ้าเห็นมึงโลดชอบมึงโลดเขามันเป็นความแม่ว่ามัน
<laughs>
เว้า
อยู่ทนน่ะจำได้
เว้าความอันขี้ร้ายเฮ็ดแนวใดจังญาบ่ย้านเขาเจ้าใหม่บ่สมมุติว่ายังบ่ได้จบได้ตามที่ฟังเนาะ
คือกับเมียน้อยคนนี้ก็ยังบ่ได้จบเลย
เราบ่ย่านเราบ่ย่านแล้วครับการได้ยินข่าวสิเจ้าเจ้าพิษจะเข้ามาได้ไหมเนาะ
พี่น้องเนาะ เอ้าโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอแขก
หรือว่าได้กับเขาแล้ว
สมมุติว่าเจ้าไปขอไปนั่นเขาแล้วนี่
ลาไปก่อน
เป็นคอคาบกันนี่
ทางนั้นปีนเหรอ
สมมุติว่าเขากลับมานี่ผิดใด
ญาติทางเมียเพิ่นเมียน้อยเพิ่นได้ปีน
ยันเมียปีน
พอเรื่องกับเมียน้อยอายุสิบห้าเนี่ยยังบ่แล้วบัดตอนนี้เพิ่นสิคอเมียแหละ ไปเมื่อวานนี่สิคอเลย
ฉันพอว่ากับเขาบ่จะได้แล้วก็จบดี มันเขาว่าสิได้มาก่อนนะเขาว่าอีนี่มันก็สิมีผู้บ่าวมันมันก็จบเลยเนาะ
เขาบ่เอาดอก ก็มีแล้วว่าเขาจังให้เมือ
มอคำ
มีแล้วว่าเขาจังให้เมือเมือนอนถ่ายอยู่เทียงหนา
หักจบ
แม่น
แล้วเพิ่นบ่หานเมือแล้วว่ะเขาบ่ได้เมือได้แล้วว่ะ
บ้านนี่จบก็ยา คอยมีก็ยาคอยหูจักแล้วว่าเจ้าเอาเมียเนี่ยเขาปีนมาเนี่ยก็เจ็บหมอเนี่ย
เขาว่า
เจ็บคือกัน
เออ
อืม
พอมัน
บ่เฒ่า
เจ็บเจ็บมาแล้ว
บ่แล้วเนาะ
มันมาแล้วนี่
เพราะว่าเจ้าบ่เมื่อตามเมียเจ้า
เจ้าเอาก่อนมันบาด
เจ้าบ่ไต่บ่
แม่น
เจ้าพอไม่ได้ตาม
นำเนาะ
แม่เจ้าบ่ไต่บ่นำ
ลูกเมียไป ต้องน
นะ
ฮอดช่องตังผมก็จะเอาแม่นบ่
ำอืม
เคลียร์ทางนั้นเคลียร์ทางนี้เนาะ
ใบน้ำตาลยังบ่จีกเนาะ
เออมันช่องช่องตังเขาเห็นเนี่ย
อืม
เอ้า
ค่อยเจ้าหน่อยเขาบอกว่าค่อยไปอัน
โต๊ะความค้อนร้อนโค่นนี่ก็นักเติบเลย
ลิ้นซื่อๆเพิ่นว่า
บ้านในความค้อนร้อนโค่นแล้วบ้านในเรื่องขาดองแต่เก่านะครับก็สิเล่นหัวเจ้าเนาะ
หาลิ้นน้ำหมูซื่อๆจังนะเขา อ้าวพี่น้องเนาะจะได้กับทางคลิปนี้บ่ลิสิขอตัวลาไปก่อน
ตัวความค้อนร้อนโค่นเขาคิดที่ชื่อไม้ชื่อก็ได้
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเนาะสบายดี
ค้อนร้อนโค่นที่ดองนี่นะ